คุณผู้ชมอยากรู้เหมือนผมไหมครับว่าถ้าเราเสียบสาย USB TypeC เข้ากับ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของเรา แล้วอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น HDMI เนี่ยมันจะเอาภาพออกไปอีกจอหนึ่งได้ไหมนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะมี อุปกรณ์พวกนี้เนี่ย คุ้นหูคุ้นตาเยอะแยะมีขายกันทั่วไปอยู่แล้วนะครับ อย่างในมือผมตอนนี้ก็จะเป็น Vention นะครับที่ผมใช้ประจำกับสมาร์ทโฟนของผมนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ของ Baseus นะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็น TypeC ฝั่งหนึ่งจะเป็น HDMI นะครับ ทีนี้ ประเด็นของคลิปนี้ก็คือว่าผมอยากรู้ว่ามันจะเสียบเข้ากับแล็ปท็อปแล้วก็เอามาออกอีกจอหนึ่งตรงนี้ได้ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอธรรมดานะครับ เป็นจอปกติเลย ส่วนแล็ปท็อปของเราเนี่ยฝั่งหนึ่งจะมี TypeC แบบนี้นะครับ มี TypeC แบบนี้กับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองเสียบตรงนี้นะครับ อยากรู้ว่ามันจะเอาภาพออกไปอีกจอหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ ในบางทีเราต้องการต่อ 3 จอนะครับคุณผู้ชม อย่างเช่นเนี่ยตรงนี้มันก็มีต่อ HDMI ออกจอหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ HDMI ออกได้อีก 1 ทาง อีก 1 จอนะครับ แต่ว่า TypeC ข้างๆเนี่ยมันจะเอาได้หรือเปล่า เพราะว่า บางทีเราอาจจะอยากต่อ 3 จอนะครับ อยากต่อจอเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวขอลองตัว Vention ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยผม ใช้ประจำอยู่แล้วก็เลยรู้ว่ามันใช้งานได้ดีนะครับ กับสมาร์ทโฟนกับตัว Capture Card นะครับ เดี๋ยวเราเสียบเข้าฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจอแบบธรรมดานะครับ เป็นจอปกติเลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เป็นจอแบบธรรมดาธรรมดานะครับ โอเค แล้วก็ เสียบอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ที่เป็น จริงๆ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แค่ต้องการไฟเลี้ยงเข้ามาจอนี้เฉยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเสียบเข้ากับแล็ปท็อปตัวนี้เลย ปั๊บ นี่ตรงนี้จอติดแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะบอกว่า no signal นะครับ ไม่มีสัญญาณภาพนะครับ ทีนี้เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งของไอ้เจ้าตัวนี้ เราก็ เสียบเข้ากับ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของเราเลย ตรงนี้นะครับ ปั๊บ เรียบร้อย เสียบ 2 อันละ จะได้ไหมนะ อ้าวไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้เป็น Windows 11 นะครับ เดี๋ยวลอง กดเมนูอันนี้ดู extend หน้าจอออกไป เอ๊ะ เหมือนมันไม่เจอเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เฮ้ย แต่ว่ามันใช้ Touch Screen ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าเราใช้ Touch ตรงนี้ เป็นเหมือน Touch Screen นะครับ แต่ว่าเจ้าตัว HDMI เนี่ยเอาภาพมาออกตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราใช้เป็น Touch ได้อยู่ นี่นะครับ ปั๊บ นี่ไม่ใช้ Touch ได้นะครับ แต่ว่าภาพไม่ออกตรงนี้เลย เนี่ยภาพไม่ออกตรงนี้ เสียดายจัง เดี๋ยวลองพอร์ตนี้ดูนะครับ ภาพมันไม่เข้าตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้ครับคุณผู้ชม นี่นะครับ นี่ภาพออกมาแบบนี้เลย เฮ้ยตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวสมมติว่าเราลอง กดปุ่ม start นี่ แล้วก็ลองเปิดสักแอปหนึ่งนะครับ เครื่องคิดเลขแล้วกันนะครับ นี่เฮ้ยได้นะครับ นี่เราใช้งานในนี้ได้เลยผ่านทาง USB Type-C ตรงนี้นะครับ เสียบ HDMI เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้เราใช้เป็นโหมด Duplicate นะครับ Duplicate แบบนี้ หรือว่าเราจะใช้เป็นextend เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ extend นะครับ พอเป็น extend เนี่ย หน้าจอสองฝั่งเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนกัน นี่ อันนี้กับหน้าจอนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นจอที่ต่อเราต่อแยกออกมา สมมติว่าเราดึงมา นี่เห็นไหมครับ ดึงมาจอทางขวา นี่ ทะลุจอมาฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นจอขยายออกมาจากตรงนี้ เฮ้ยเจ๋งนะครับ เจ๋ง ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ นี่เลย เจ๋งดีนะครับ หรือว่าจะแสดงเฉพาะจอนี้ก็ได้ ก็เหมือนเราต่อจออีกจอหนึ่งเลยนะครับ สรุปก็คือว่าใช้ได้นะครับคุณผู้ชม ใช้ได้เฉยเลย เพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ลองมาเดาพร้อมๆกันกับคุณผู้ชมตอนนี้เลย เนี่ยนะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็ Touch ตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ เป็น USB นี่แบบนี้ ว้าว เจ๋งเลยครับคุณผู้ชม ก็เป็นอัน confirm นะครับ เป็นอัน confirm ว่า เราต่อแบบนี้นะครับ ที่เป็นUSB Type C นะครับ เนี่ย Type C ตรงนี้เข้ามาที่ ตัวฝั่งหนึ่งเป็น HDMI แบบนี้เข้าจออื่นได้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยงกับ USB ตัวนี้เนี่ยมันก็ มีระบบ Touch ด้วยนะครับ ที่เป็น USB แบบนี้ นี่ใช้ได้เลย ว้าว เจ๋งนะครับ เจ๋ง เจ๋งดี เจ๋งดี ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองของยี่ห้ออื่นบ้างนะครับ ของยี่ห้อ Baseus ว่าจะได้หรือเปล่า ของ Vention เนี่ย ต้องต่อช่องนี้นะครับ เพราะว่า คุณผู้ชมลองต่อดูก็ได้นะครับ เพราะบางที บางที USB Type C ของเรามันอาจจะมีหลายพอร์ตนะครับ อย่างตอนนี้ก็มี 2 พอร์ต มีตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองต่อตรงนี้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำไมมันไม่ได้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองเสียบดู แต่ละพอร์ตมันอาจจะรองรับไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ครับ โอเค ไม่ได้ครับ ตรงนี้ไม่ได้ แต่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าบางทีผมใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ ก็จะเป็น TypeC ตรงนี้ เนี่ย อย่างเช่นเจ้าตัว Hub ตัวนี้นะครับ ที่ใช้งานประจำเลย เนี่ยที่ต่ออะไรเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับ ได้อีกจอหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ต่ออีกได้อีกจอหนึ่ง นี่ 1 จอ สมมติว่าเราต่อหลายๆจอจากแล็ปท็อปเครื่องเดียวนะครับ ก็ TypeC ต่อเข้านี่เลย เข้าตรงนี้ นี่ก็ได้อีกจอหนึ่ง แล้วก็ TypeC ที่อยู่ตรงนี้ก็ต่อเข้านี่ ก็ได้อีกจอหนึ่งนะครับ ได้ไปแล้ว 3 จอ เพิ่มมาอีก 2 จอนะครับ เพิ่มกับ HDMI ตรงนี้ก็จะเป็น 3 จอ รวมกับจอนี้ก็เป็น 4 จอนะครับ โอ้ ใช้ได้ครับคุณผู้ชม เจ๋ง เจ๋งดี มา เดี๋ยวเราลองของ Baseus ดูบ้าง Vention เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ใช้บ่อยมีหลายตัวเลยที่ใช้ของ Vention อยู่นะครับ นี่เจ้าตัวนี้เนี่ย แบบนี้นะครับ เนี่ย Vention ก็ใช้ดีนะครับ ทนทานดีมีคุณภาพ มาเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันต่อ เสียบเข้าจอก่อนแล้วกัน ฝั่งหนึ่งเป็น HDMI แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งก็จะมี TypeC แบบนี้ โอเค ไม่โฟกัส ส่วนอันนี้มันชาร์จได้ด้วยนะครับ เนี่ยเสียบชาร์จตรงนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดู ปั๊บ แล้วก็เสียบพอร์ตที่มันไม่ได้ก่อนละกัน ก็คือพอร์ตนี้ ที่เจ้า Vention มันไม่ได้นะครับ งับ no signal เหมือนเดิม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเสียบเข้ากับพอร์ตนี้เลย ที่ Vention เมื่อกี้มันใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าจะใช้ได้นะ ไม่งั้นน้อยหน้า Vention นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีแวว เฮ้ย ได้ครับคุณผู้ชม ได้ นี่เจ๋ง เฮ้ย ใช้ได้เฉยเลย ใช้ได้ครับคุณผู้ชมใช้ได้ครับ เดี๋ยวให้ดูจอนะครับ ให้ดูจอ นี่ วู้ใช้ได้นะครับ เจ๋งเลย สรุปนะครับ สรุปก็คือว่า เราสามารถใช้ USB Type-C to HDMI ต่อออกจอแบบนี้ได้นะครับ เฮ้ยเจ๋ง อันนี้ผมก็เพิ่งลองเหมือนกันนะครับ คิดว่ามันน่าจะได้แหละ แต่ว่าไม่เคยลองจริง ๆ จังๆสักทีนะครับ เผื่อใครบางคนสนใจอยากจะมีเจ้านี่พกติดตัวนะครับเนี่ย เจ้า USB TypeC-to-HDMI นะครับ มันใช้ได้กับทั้งที่เป็นแล็ปท็อปแล้วก็ ตัวคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟนเนี่ยตัวเนี้ย แบบนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับ ผมเคยลองแล้วนะครับตัวนี้ ฝั่งหนึ่งเสียบก็เข้ากับสมาร์ทโฟน Android แท็บเล็ต Android อะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ได้ แต่ว่าก็อาจจะต้องเป็น รุ่นที่โอเคโอเคหน่อยนะครับ รุ่นที่สเปค สูงๆขึ้นมาหน่อย Type C มันก็จะรองรับ การต่อจอแยกแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น HDMI แบบนี้ เอ๊ะผมรู้สึกว่ามันสว่างเกินไปหรือเปล่าครับ มันดู จ้าๆแสบตายังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ แสงใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะสว่างเกินไป แต่ว่า คลิปนี้ก็โอเคนะครับคุณผู้ชมเป็นการยืนยันให้แล้วว่ามันใช้ได้นะครับ TypeC to HDMI ต่อเข้ากับ แล็ปท็อป ออกอีกจอหนึ่งนะครับ ได้เลย โอ้เจ๋งดีครับ เจ๋งดี ก็เป็นครั้งแรกที่ผมลองเหมือนกันนะครับ อยากรู้มานานเหมือนกัน มีอยู่ในตัวแต่ไม่เคยเอามาลองสักทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะปรับแสงให้มันลดลงอีกหน่อย เพราะว่ามันดูเหมือนจะสว่างจ้าไปหน่อย แสบตาอาจจะแสบตานิดนึงนะครับ ขออภัยสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นการลองอะไร จะเป็นเนื้อหาอะไร ค่อย ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ